อันแม่นตลกบ่จ้า
<laughs>
แม่นตลกสาวน้อยเพชรบ้านแพงบ่จ้า
แม่นค่ะ
โอ้ย บ่แม่นตลก
กินปิ้งไก่บ่ค่ะ
กิน ซื้อมาเลยอังอัง
เอาจักอัน เอาหยัง มีดาก
เออ ซื้อมาเถอะ เอาหมูสองพวง ข้าว 10 บาท โอ้ย พี่น้องมาเบิ่งเด้อจ้า ตลก มาซื้อปิ้งไก่กับพ่อตลก
130 ค่ะ ข้าวเหนียวอีก เอาข้าวเหนียวอีก ห้าห่อ
อันมึงซื้อไปใส่บาตรติเย่ คือซื้อหลายแท้
ซื้อไปให้หมูกินค่ะ
เฮ้ย สวยจังหมูตัวนั้นน่ะ หมูตัวนั้นสวยมากเลยมึง นี่นะคะ หลังจากเราลำเต้ยลาเสร็จแล้ว เราลำเต้ยลาเสร็จแล้ว เราก็กลับมาห้องนะคะ พักแล้วก็แวะซื้อของกินก่อน ตอนนี้ นี่ อันนี้ก็ตลกเด้อพ่อแม่พี่น้อง เป็นตลกที่แต่งตัวสวย แต่ว่าก็เล่นตลกเหมือนเดิม เพิ่นขายหมูจ้า เพิ่นบ่ได้ขายดี เพราะดีมันขม
เขาก็บ่ได้ขายดีหรอกค่ะ เขาบ่ได้ขายเนื้อ
เข้ามาตลกหมอลำ
บ่นายแท้
เต็งหมวกกันน็อก
หมอลำนะคะ เพราะมันตลก
ตลกจ้า บ่ตลก ตลกก็คือตลก